เชิญค่ะพี่แพทแนะนำตัวค่ะ
ชื่อแพทนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้แปรรูปค่ะนำเข้าจากต่างประเทศ ประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศลาว แต่ก็ คือยังไงอะอยากหาช่องทางใหม่ๆที่มันไม่ยุ่งยากมาก สบายๆ ก็เห็นน้องๆ พี่ๆเขาเข้าไปทำในเรื่องออนไลน์ แล้วก็ ดูสินค้า ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ซึ่งมาจากธรรมชาติ เป็นสารสกัด ก็พอดีก็เป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วเนาะ ถึง หาตัว ธรรมชาติเนี่ย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินี่กินอยู่แล้ว ซื้อพวกคอลลาเจนพวก ทุกอย่างเลย ซื้อกินอยู่แล้ว แต่ ไม่ได้มีรายได้ ก็มาเห็นน้องเขา ดูในแอดโฆษณาเนี่ยแหละ ก็ลองจิ้มเข้าไปดูแล้วก็ถาม ทัก น้องอะไรน้องแจงไปวันนั้น ก็เลยสนใจเกี่ยวกับช่องทางของการทำมาหากินแบบใหม่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ ซึ่งดูแลร่างกายดูแลสุขภาพของเรา ก็อยากรวยเนาะอยากรวยแบบสบายๆอ่ะ ก็เลย คิดว่าจะเดินทางนี้ด้วย นะคะ ช่วยแนะนำด้วยแล้วกันนะคะ พี่ๆที่ มีประสบการณ์มาก่อน คือทางออนไลน์เนี่ย พี่เนี่ยไม่เคยทำเลยทางออนไลน์ แต่อยากรู้อยากเรียน เห็นแต่ละคนเนี่ย สบายหมดเลย ถ้าทำได้คือสบายหมด แต่คิดว่าทำได้เนาะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ออนไลน์ไม่น่าจะยาก แต่แค่เรายังไม่ได้เดินเข้าไปเท่านั้นเอง ซึ่งพี่คนหนึ่งแหละ อยากเดินไปใน ช่องทางนี้ อยากมีจุดมุ่งหมายที่สูงมากๆ และอยาก มีรายได้ตรงนั้นเพื่อที่จะ แบ่งปันให้คนอื่น อยากบริจาค อยากมีส่วน อยากทำรายได้ตรงนั้นเพื่อที่จะไปบริจาค ส่วนหนึ่งละ เอามาใช้จ่าย กับตัวเองส่วนหนึ่ง ก็เลย มีแต่สิ่งดีๆอ่ะถ้าเดินเข้ามาคิดว่ามีแต่สิ่งดีๆหนึ่งได้สุขภาพได้สองได้เพื่อนสามได้เงินได้เที่ยวได้มีเวลาให้กับตัวเองค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะแล้วก็อยากให้แนะนำในเรื่องงานสายที่กำลังจะเดินค่ะ
ยินดีค่ะพี่แพทหนู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูไปรอเลยค่ะแล้วก็นัดพี่นิคมเรียบร้อยแล้วนะคะพบกันค่ะช่วงบ่ายโมงนะคะเพื่อนๆสามารถ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาพบพี่แพทได้พี่นุ
ค่ะ
เป็นไงบ้างนี่พี่แพทนะ
ครับ
จับเงินวันละ5 ล้านนะมาจาก ad โฆษณาพี่ว่า ad หนู work ไหมถามก่อน
work ไหมก็ work นะครับ
work นะอีกท่านหนึ่ง
มาลองค่ะมาลองมาลองมาลองเดินทางนี้ดูนะ
อ่า มาลอง อ่ามาดู
คุณนุ อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะหนูอยู่กรุงเทพค่ะ
ราชบุรีใช่ไหม
อยู่ราชบุรีครับ
ค่ะ อ๋อพี่นุอยู่ราชบุรี
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ
ลองดูค่ะบางทีอาจจะคืองานอะไรที่เราทำคนเดียวได้คือทำกับเพื่อนนั่นแหละแต่เราสามารถนั่งทำคนเดียวได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้ลูกน้องอ่ะมันน่าจะ work กว่าในสมัยนี้
กากไว้ขอ
คือเราแค่เข้ากลุ่มแต่สามารถทำได้ในเวลาไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเวลาช่วงเวลานั้นเวลานี้เวลา
บอกเขาว่ามัน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนี้ไม่ต้องค่ะคิดว่าน่าจะสบายน่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้ทำงานได้ก็ลองดูค่ะเผื่อว่าเดินได้คล่องแล้วก็จะได้สบายจะได้ไม่หนักใจอ่ะจะได้โล่งอ่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะกับประสบการณ์พี่แพทค่ะ